โอ้ เฮ้ย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศศิชาโฮมนา ชื่อเล่นชื่อน้องโบ๊ทค่ะ อายุ 12 ปี เรียนอยู่ชั้นป .6 โรงเรียนบ้านนาวันเปียง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
โอ
โอ้มีติดหางเสียงเนิร์ฟด้วย
้ย
อยู่อำเภออะไรคะ
อำเภอสามร้อยยอดค่ะ
300 ยอด ประจวบคีรีขันธ์นี่เขาพูดสำเนียงคนประจวบหรือว่าพูดสำเนียงใต้คะ
ประจวบค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ประจวบคนประจวบพูดยังไงไหนลองพูดให้ฟังหน่อยสิ
หนูเป็นคนชุมพรค่ะ แต่หนูมาเรียนประจวบค่ะ
บ้านหนูอยู่ชุมพรค่ะ แต่หนูมาเรียนที่ประจวบค่ะ โรงเรียนบ้านนาวันเปียงค่ะ เพราะมาเล่นกีฬาวอลเลย์บอลค่ะ ที่ย้ายมาได้เพราะว่าครูที่โรงเรียนเก่าฝากมาค่ะ แล้วพ่อแม่ก็เห็นก็เลยให้มาเรียนที่นี่ค่ะ ที่บ้านที่ชุมพรพ่อแม่ทำสวนค่ะ แล้วก็รับจ้างทั่วไปค่ะ ทำสวนทุเรียนสวนกาแฟค่ะ อยู่ที่นี่ก็กินฟรี อยู่ฟรี เรียนฟรีค่ะ แต่ค่าขนมพ่อแม่ก็โอนมาบ้างค่ะ ตามกำลังของพ่อแม่ค่ะ ตอนย้ายมาใหม่ๆก็คิดถึงบ้านค่ะ แต่ต้องอดทนค่ะ เพราะหนูต้องเรียนด้วยซ้อมด้วยค่ะ วันหนึ่งซ้อม 4 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ตอนเช้าก็ตื่นมาวิ่งด้วยค่ะ แล้วก็รีบอาบน้ำไปโรงเรียนค่ะ การย้ายมาอยู่โรงเรียนประจำก็ดีค่ะ เพราะว่าได้ลดค่าใช้จ่ายพ่อแม่ค่ะ และตัวหนูก็ได้ฝึกซ้อมกีฬาวอลเลย์บอลไปด้วยค่ะ
แล้วช่วงปิดเทอมได้กลับบ้านบ้างไหมครับ
ถ้ามีแมตช์แข่งหนูก็ไม่ได้กลับค่ะ หนูต้องอยู่ซ้อมค่ะ
โอ้
ในทีมเนี่ยโบ๊ทเล่นตำแหน่งอะไรลูก
เป็นหัวหน้าทีมแล้วก็ตบโค้งหัวเสาค่ะ
ระหว่างความแม่นกับความหนัก
เป็นตบหัวเสา
หนูไปทางไหนกว่ากัน
ตบแม่นค่ะ แล้วก็ตบหนักด้วยค่ะ
ว้าย
โอ้โห ทั้งสองอย่างเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วเวลาไปแข่งรางวัลไหนที่ภูมิใจที่สุดลูก
แชมป์ที่สุราษฎร์ค่ะ สุราษฎร์มินิวอลเลย์บอล ปี 2020 ค่ะ แล้วก็ได้นักกีฬายอดเยี่ยมด้วยค่ะ
โอ้ย เป้าหมายในชีวิตครับ ในอนาคต อยากทำอะไรครับ
อยากเป็นนักกีฬาทีมชาติค่ะ แล้วก็อยากเป็นนักกีฬาอาชีพค่ะ จะได้เลี้ยงพ่อแม่ได้ด้วยค่ะ
โอ้
เอาเราวันนี้คงได้เห็นลีลาทั้งหนักทั้งแม่นของโบ๊ทแน่ๆนะคะแล้วความฝันที่โบ๊ทอยากได้กลับไปคืออะไรลูก
ขอทุนการศึกษาค่ะ เพราะว่าโรงเรียนที่หนูเรียนอยู่ตอนนี้มีแค่ป.6 ค่ะ แต่หนูไม่รู้ว่าม.1 หนูจะได้ไปเรียนที่ไหนค่ะ
โอเคอยากได้ทุนการศึกษาไปต่อในมัธยมนะลูกนะ
ค่ะ
โอเคค่ะงั้นต้องโชว์ความสามารถก่อนนะ
ค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
บอสสวัสดีลูก สวัสดีครับไหว้สวยจังทางคณะกรรมการครับ น้องบ้านอยู่ชุมพร แต่ว่ามา เรียนที่ประจวบก็เพื่ออนาคตนะครับคือที่ประจวบเขามีโรงเรียนแล้วก็มีช่องทางที่ทำให้น้องฝึกวอลเลย์บอลได้เก่งมากขึ้น คือไม่ได้อยู่กับพ่อแม่มานานแค่ไหนแล้วลูก
ตั้งแต่หนูอยู่ป.4 ค่ะ
ก็2 ปี 2-3 ปี
3 ปีค่ะ
ก็คือ3 ปีนะครับแล้วความยากของน้องโบ๊ทก็คือว่าพอจบป.6 เนี่ย พยายามจะหาโรงเรียนกีฬาซึ่งตอนนี้เนี่ยยัง
ไม่รู้
ไม่ได้ดังนั้นก็ประกาศตรงนี้เลยว่าถ้าผู้ใหญ่ท่านใดนะครับเห็นแววเด็กคนนี้นะครับมุ่งมั่นตั้งใจอยากจะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลก็ช่วยสนับสนุนส่งเสริมด้วย
อืม
ได้เวลาแสดงฝีมือแล้วลูก
ค่ะ
แสดงฝีมือทางวอลเลย์บอลให้คนทั้งประเทศได้เห็นว่าหนูรักในสิ่งนี้แล้วหนูเก่งขนาดไหนนะลูกนะ
ค่ะ
พี่ๆทีมงานครับขออุปกรณ์ครับภารกิจแรกครับ
มันต้องหมุน เนี่ยวงครู
นี่เหรอ under อยู่บนนั้นเนี่ยเหรอ
under ไปนะครู
ลองดูครับลองดูครับ
ยังไม่หมดเหรอ
ยังมาไม่ครบยังมาไม่ครบครับ
เป้าหมายหมุนเหรอ
อุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนี่คือนวัตกรรมใหม่ของ Super 10 ครับ
อีกแล้ว
โจทย์ของเราคือให้น้อง under กระแทกกำแพงครับ under ไปเรื่อยๆแต่ความยากอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงที่กำแพงฮะจะเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อหมุน
กำแพงจะหมุนไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าโบ๊ทต้อง under ไปเรื่อยๆตามกำแพงที่หมุนครับ
โอ้
ภารกิจนี้จะจบสิ้นก็ต่อเมื่อน้องวนรอบกลับมาอยู่ที่เดิม โดยที่ลูกวอลเลย์บอลไม่หล่น
โอ้โหนวัตกรรมฮะ
ความยากง่ายเนี่ยจะบอกได้โดยกรรมการทดลองเล่นครับ
ครับ
เชิญพี่หอยครับ
มา
ทีมงานขอลูกวอลเลย์บอลนะครับ
โอ้ใส่แขนยาวเนี่ยอาจจะมี
ถ้าเตรียมพร้อมพี่เตรียมพร้อม พี่หอยครับ
ครับ
ไม่ต้องซับซ้อนเลย
อ่า
พี่ under ต่อเนื่อง
ฮะ
กระแทกกำแพงแล้วกลับมาเนี่ย
ครับ
ผมขอแค่10 ที10 ครั้งพี่
ผมจะพยายาม
10 ครั้งลองดูนะพี่นะ
ได้ครับ
ลองดูนะครับ10 ครั้งพร้อม ไปครับ 1 2 3 2 3
ค่าผลิต
พี่
ค่าผลิต
ห้องตัวละ3.2 ล้าน
3.2 ล้านซื้อที่ไหนเนี่ย
ครับ ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรนะ
ง่ายหรือยาก
ยาก
คือความที่เราไม่ได้เล่นบ่อยด้วย
ไม่ค่อยได้เล่นแหละ
แล้วมันกำแพงมันไม่เหมือนกับคนไง
ใช่
คนก็จะ
มัน
พยายามส่งมาที่เรา
จะไม่สะท้อนแรง
คือกำแพงไม่รู้มันจะสะท้อนยังไงอ่ะ
ครับ
ไม่ง่ายนะพี่นะไม่ง่ายไม่ง่ายทีมงานครับรบกวน
ไม่ง่ายไม่ง่าย
GoPro ด้วยพี่หอยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โกโป ขอบคุณฮะ
ทีมงานครับรบกวนตั้งกล้องใหม่ด้วยครับ
กางเกงตัวอะไร
ไอ้นี่หก
ข้างๆ
ไอ้ที่ฉีดเนี่ย
ภารกิจนี้ต้องใช้ทักษะพื้นฐานเป็นอย่างมาก มาลุ้นกันว่าน้องโบ๊ทจะทำสำเร็จหรือไม่ เราไปเอาใจช่วยเธอกันต่อเลยครับ
น้องโบ๊ทพร้อมนะลูก
พร้อมค่ะ
ประจำที่ครับ โบ๊ทครับ โจทย์นี้ยากแล้วหนูไม่เคยเจอมาก่อนรายการให้โอกาสหนู2 ครั้งก็คือพลาดได้ครั้งหนึ่งเนาะสบาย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 นะ
ค่ะ
เตรียมตัวนะ พร้อม เริ่มครับ ไปแล้วครับกำแพงค่อยๆหมุนด้วยครับ
นิ่งมากเลยเนาะ
เฮ้ย
นิ่งมากลูก
โอ้โห
มาเรื่อยๆลูก นี่ กำลังจะกลับไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้ากลับไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งคือ ได้ครึ่งทางนะครับ
เฮ้ย เก่งว่าก
นิ่งมากครับ น้องโบ๊ทนิ่งมาก ดีมากลูก นี่มาได้เกินครึ่งทางแล้วครับ
โอ้นิ่งมากเลย
โอ้นิ่งมาก
โอ้โหนิ่งมากอ่ะ
พื้นฐานดีมากพื้นฐานดีมาก
เก่งมาก
ดีมากอ่ะ
วินเนอร์นิ่งมาก มีลูกแก้ไขนะครับเมื่อกี้ลูกปริ้นไปขวามือเขาดึงกลับมาได้ครับโบ๊ทลูกกลับไปที่จุดเดิมครับสีแดงเรียบร้อย โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห นี่ basic แน่นมาก
หนูจะบอกว่าเมื่อกี้ไม่ต่ำกว่า 60-70 ทีนะพี่ซุป
พื้นฐานดีมาก
ใช่แล้วเขา basic พื้นฐานเขาแน่นมากๆเลยเก่งมากครับน้องโบ๊ทครับเก่งมากครับ
อืม
โอ้โห สมเป็นนักกีฬายอดเยี่ยม
จริง
เดี๋ยวเรายังมีโจทย์ต่อไปโจทย์ต่อไปนี่ผมบอกได้เลยว่าสนุกที่สุดที่เราเคยท้านักกีฬาวอลเลย์บอลบนเวทีซุปเปอร์เทน
อ่า ครับ
ว้าว
ทีมงานครับภารกิจสุดท้ายขึ้นมาเลยครับ
เบสิกดีมาก
ดูพื้นฐานดีมากจริง
ถือว่าดี
ทักษะอะ
คือหนูเห็นมีเป๋แค่ครั้งเดียวนะ
ท่านคณะกรรมการครับ
ครับ
เดาไหม ผมบอกก่อนว่าเกมนี้สนุกและตื่นเต้นที่สุด
รอ
ครับ
ทางคณะกรรมการของผมจะใจสั่นเป็นพิเศษ
เฮ้ย
เล่นยังไงครับ
โหถ้
เกี่ยวกับใจสั่นด้วยเหรอพี่
าตบให้โดนเลขมันจะธรรมดาไป
ความยากคืออย่างนี้ครับทีมงานครับขออุปกรณ์เสริมครับ
นั่นไง โอ้
กรรมการผมจะใจสั่น
ไม่อยากเล่นด้วยอ่ะ
ยืนนะ
เอาแยะ
ยืนอีกแล้ว
น่าจะนะ
คืออย่างนี้ฮะ ทางคณะกรรมการเลือกหมายเลขครับ
ครับ
ท่านเลือกหมายเลขที่น้องน่าจะตบได้แม่นยำที่สุด ใครที่เลือกได้ถูกต้องลูกโป่งไม่แตก น้องมีโอกาสตบ5ครั้งถ้าโดน3หมายเลขที่ท่านเลือกท่านรอด
อ๋อ
5เนี่ยตบ3หมายความว่าพลาดได้2
ครับ
ค่ะ
ท่านกรรมการครับเลือกได้เลยว่าเลขไหนเนี่ยจากองศาการตบของน้องน่าจะง่าย คุณง้อเลือกก่อนไหมครับ
เลข เลข3หรือเลข8ดีนะ เลข3แล้วกันค่ะ
ทีมงานครับครูเลือกเลข3ครับ
ค่ะ
พี่หอยเลือกอะไรครับ
เบอร์สี่
เบอร์4 ใช่ไหม
โดน
โดนค่ะ
พี่หอยเลือกเบอร์4ครับ
เบอร์สี่ฮะ
ครูเบอร์3พี่หอยเบอร์4พี่โก้ครับ
โอเคหนูเรียกหนึ่งอ่ะ
พี่อะ
หนึ่ง
พี่โก้เลือกเลข
หนึ่ง
1มันซ้ายสุดเลยนะพี่โก้
ครับ แต่ถ้าน้องเขาตบโดนแสดงว่าน้องเขาเก่งสุด
นี่เชื่อในน้องเชื่อในน้องพี่โก้1ครับครู3พี่หอย4 ทีมงานครับเชิญครับ
เกิดมาคู่กัน
ทำอะไรอ๋อ ตบให้โดนหน้าครูหงายไปเลยนะลูก
โบ๊ท
อันนี้ขออนุญาตว่าลูกวอลเลย์บอลอาจจะโดนรูปเรานะครับ
โอ้ยเอาขอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขออนุญาตขออนุญาต
ให้โดนเถอะ
ยินดีขอให้โดนหนูโดนซ้ำๆได้ยิ่งดีครับพี่ตุ๊บ
โจทย์นี้ต้องมีคนมาส่งบอลให้ครับ
ค่ะ
ผมไหมผมไม่สุ
ไม่ใช่ครับมีโค้ชมาด้วยครับทีมงานครับปรบมือต้อนรับโค้ชแท้ครับ นี่คือโค้ชที่ดูแลนักวอลเลย์บอล10 กว่าคนเนี่ยครับ
เอาละครับ
เนี่ยครับโอ้มีเมตตาต่อเด็กๆมากขอบคุณโค้ชมากนะครับขอบคุณครับ
ดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุดยอด
โค้ชครับตำแหน่งที่จะส่งบอลคือตรงไหนครับตำแหน่งนี้นะครับ
ครับผมได้ครับ
ตำแหน่งนี้นะครับ
พร้อมนะ
เป้าหมายแรกหนูเล็งเลขอะไรลูก
เลข3กับเลข8ค่ะ
ไม่3ก็8ใช่ไหมลูกเป้าหมายแรกเขาบอกไม่3ก็8ครับคือผมต้องอธิบายอย่างนี้ครับ
เฮ้ย
ทำได้ดีลูก
วอลเลย์บอลเนี่ยเวลาแข่งจริงเขาไม่ได้เล็งกับเป้าเล็กขนาดนี้ครับเขาเล็งพื้นที่
ค่ะ
ครับ
จุดตกเป็นพื้นที่แต่นี่คือใช่ไหมโค้ชมันยากมันยาก
ใช่ครับยากครับยากยาก
มันยากนะอาจจะมีการคลาดเคลื่อน
จ้า
โอกาส5ครั้งนะครับ
แต่พี่จะบอกน้องโบ๊ทไว้อย่างนะลูกนะถ้าสมมติว่าเราต้องการตบแล้วเป็น winner มันต้องทะแยงมุม เชื่อพี่โกะ
ได้ค่ะ
เอาลูกตรงๆชัวร์ๆก่อนลูกถือว่า warm ถือว่า warm
บอส เลข3กับเลข8นะครับเป้าหมายแรกนะครับครูจะรอดหรือเปล่านะครับ
น้องเรา
ตรงนะ
ลอง
แม่นยำ
ตรงนะลูก
ดูนะครับลองดูนะครับ
ขยับมาแค่ไปยังลูก
เลข3นะครับ ลูกแรกนะครับเป้าหมายคือเลข3ไปครับ
อึ๊บ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูดีๆ
ไม่
ผมเห็นเลยครับ
ตรงกลางเลย
ตรงกลางเลย
มันเข้ามาตรงนี้ครับมันเข้ามาตรงนี้ครับ ดังนั้นลูกแรกเนี่ยถือว่าโอกาสครั้งแรกไม่ได้นะครับ เหลือโอกาสอีก4ครั้งครับทีมงานครับติดใหม่ครับ
ผมเปลี่ยนได้ไหม
เบี่ยงซ้ายนิดเดียวลูกเบี่ยงซ้ายนิดเดียว
อะไรครับ
ผมเปลี่ยนได้ไหม
พี่จะเปลี่ยนเลข
เปลี่ยนเป็น10ได้ไหม
พี่อยากไป10
ไป 10ไป 10ฮะ
10 ไม่ยากกว่าพี่ ไม่ยากกว่าครับ
ผมเอายากๆเลย
ทีมงานครับพี่หอยขอเปลี่ยนครับ
เป็น10
จาก4ไปอยู่10ครับ
10เลย
ไปอยู่ล่างขวาครับ
อยาก
คือผมมีเหตุผล
ย้ายเหมือนกันแต่ว่าไม่เอาละ
อัน
ครับ
เหตุผลคือ
น้องเขาจะได้เล็งครูเงาะแบบเต็มๆไม่ต้องมา
อ๋อเขากึ่ง
เขากึ่ง
เสีย
ไม่ถ้าสมมติว่า
ไง
สละ
พี่หอยย้ายมาเป็น10หนูขอย้ายได้ไหมครับ
อะไรครับ
ย้ายไปไหนกัน
ไม่เอาเหลือไม่ย้ายไม่ย้ายไม่ย้าย
ตำแหน่งคือเป้าหมายยังเป็นเลข3นะลูกโอกาสเหลือ4ครั้งลูกนั่นหมายความว่าหนูพลาดได้แค่ครั้งเดียวนะ บอสสู้ไหมครับ
สู้ค่ะ
สู้นะลูก โค้ชพร้อมนะครับ
ครับผมครับ
เชิญครับเลข3ครับ ครูง้อครับ เฮ้ย
อันนี้โดนอันนี้เต็มเต็ม
ไม่โดน
อันนี้เต็มเต็ม
เมื่อกี้ตอนที่ลูกบอลโดนอันเนี้ยภาพเนี้ยหน้าอย่างนี้เลย
อะไรอ่ะ
โอ้แข่งอะไรแข่งได้
อย่างนี้จะได้เหรอ
อะไรเนี่ยมายังไง
นี่ทำไมเหมือนดวงมันมายังไงไม่รู้เลยอะค่ะ
พี่หอยลูกพี่เหลือพี่สามารถให้รางวัลนี้กับเพื่อนได้
อะไรนะ
ลูกเหลือจะให้ใครพี่
โกะ
ครับ
ว่างไหม
ว่างพี่ได้
เอาไป
มา
โอ้ย
เชิญ
วางเลยวางตรงนี้เลย
ลูกเล็งดีๆนะลูก
เดี๋ยวนะ
อย่าออกซ้ายเยอะนะลูก
เลข3ไป10แต่แกรู้ได้ยังไงอะ
อะ
ว่าจะไป10
วันหลังอะเก็บสคริปต์ไว้
อ๋อเหรอ
ผมเห็นสคริปต์ว่ามันต้องโดนเบอร์ 10
อ๋อรู้ อ๋อนี่รู้ แม่เขารู้ว่าเราออกแบบแบบนี้
โทษทีมงานนะเก็บสคริปต์ดีๆ
บอสลูกโดนไปแล้ว 1
ดวงดีจังเลยวะ
โอกาสหนูเหลืออีก3นะลูกกรรมการตื่นเต้นมากตอนนี้กรรมการตื่นเต้นมากไหมครับ
โอ้ยนี่มือเปียกไปหมดแล้วค่ะเนี่ย
โอ้โหลูกเดียวแค่มือเปียก ครับลูกเดียวแค่มือเปียก
เธอ
ตอนเนี้ยฉี่จะลาดอยู่แล้วนะหนูเนี่ย
บอสลูก
เขาเล็ง 3อะเธอ
เป้าหมายตอนนี้ยังเป็นเบอร์ 3ไหมลูก
ทำไมไป 10 อะ
เป็นค่ะ
เล็งเบอร์3ครับโอกาสเหลือ3ครั้งครับ
โอ้สู้ๆลูก
เอาตรงๆนะ สบายสบาย
เป้าหมายคือครูง้อครับ เชิญครับ
อ่ะอึบ สวย
โอ้โห จัง
เยี่ยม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  สุดยอดโอ้ สุดยอดสุดยอด
โอกาสเหลือ2ครั้งครับ ครูครับ
ค่ะ
ลูกโป่งเหลือ ครูให้ใครก็ได้นะครับ
ให้ใครก็ได้เหรอ
ใช่ครับ
คงต้องเป็นหนูใช่ไหม
ไม่เป็นไรครูให้ใครก็ได้
มือเราก็มีแค่สองมือ
หนูพร้อมครับ
ไม่มันมีคนมือว่างอยู่ มันมีคนมือว่างอยู่
อะไรนะครู
เขาบอกว่าให้เราให้ใครก็ได้ กติกาเขา
คืออย่างนี้ฮะ
อะไร
ถ้าเกิดว่าน้องตีไม่โดนพี่โก้เนี่ยลูกโป่งแตกหมดนะ
ครับ
เขาไม่ได้คิดเองเขาคิด
อ๋อเหรอ
โก้มันมีสองมือแล้ว
เหมือนจะโชคดี
โอกาสเหลือ2ครั้ง
วางมือลองวางมือสิลูก
เป้าหมายคือพี่โก้ลูกหมายเลข1
ลองวางมือดิ
พร้อมนะลูก
น้องโบ๊ทขา พี่โก้เชื่อมั่นในตัวโบ๊ท โบ๊ทเก่งโบ๊ททำได้ พี่โก้เชื่อ
โอ้โค้ชใหญ่เลย
แต่พี่ไม่เชื่อในดวงพี่ ดวงพี่ดีแท้ๆแต่กลับมาต้องถือลูกโป่ง
เป้าหมายคือเลข1นะครับ
โบ๊ททำได้
เชิญครับ
ได้โบ๊ท เห็นไหมอีกนิดนึง
โอกาสเหลือครั้งเดียว
โอ้ย
ไม่มั่นใจ
โอกาสเหลือครั้งเดียวครับ
ฝ่ามือ
โบ๊ทลูก
วางฝ่ามือใหม่
มันคลาดเคลื่อนไปนิดเดียวลูก เป้าหมายคือ
หนึ่ง
หมายเลข1คือพี่โก้นะลูก
วางมือดิวาง
อนาคตของพี่โก้และพี่หอยอยู่ในมือหนูนะลูก
เดี๋ยว เขาด้วยเหรอ
เชื่อมั่นในน้องน้องเหลืออีกครั้งหนึ่ง
โบ๊ทพี่โก้เชื่อมั่นในตัวโบ๊ทโบ๊ททำได้ลูก ขอบคุณค่ะ
เป้าหมายคือพี่โก้นะลูกโอกาสครั้งสุดท้ายครับ เลข1รูปพี่โก้ ไปครับ
อ้าวอึ๊บ ได้สวย ได้สวย ได้สวย
เราจะไม่ไว้วางใจเราจะติดรอไว้ก่อนพวกนี้ความรัก
และขอบคุณมากครับโค้ชแท้ครับขอบคุณนะครับโค้ชครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ท่านคณะกรรมการครับตอนป.3 เทอม 2 น้องโบ๊ทตัดสินใจบอกกับพ่อและแม่ว่าอยากมาฝึกกีฬาวอลเลย์บอลที่ประจวบคีรีขันธ์นั่นคือต้องออกจากบ้านออกจากครอบครัวที่เขารักเพราะว่าต้องการความชัดเจนด้านอนาคตของวอลเลย์บอลวันนี้ทั้ง3คนได้รู้จักกับน้องโบ๊ทรู้สึกไงกับเด็กคนนี้ครับ
ครูว่าโบ๊ทเป็นเด็กที่เด็ดเดี่ยวมากเลยนะป.3 อ่ะป.3 นี่ครูติดแม่มากเลยนะติดบ้านไม่มีทางถ้าให้ออกไปนี่ครูคงจะแบบ งองแงเพราะว่าครูก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้มีเป้าหมายชัดเจนเหมือนกับโบ๊ทในวันนั้นมันคือความกล้าหาญมากเพราะหนูรู้ว่าหนูกำลังจะทำอะไรเพื่ออะไร แต่สำคัญครูก็ต้องขอบคุณโค้ชขอบคุณคุณครูที่สอนหนูมาอย่างดีดูแลหนูอย่างดีซึ่งวันนี้ครูอยากให้กำลังใจหนูในการมุ่งมั่นไปสู่ปลายทางของหนูการเป็นนักกีฬาอาชีพเพื่อคนที่เรารักและก็ชีวิตของเรานะคะฉะนั้นสู้มันฝึกซ้อมทำให้เต็มที่เป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านคณะกรรมการครับเด็กคนนี้ชัดเจนในตัวเองมากครับม.1 เนี่ยอยากเข้าโรงเรียนกีฬาครับและน้องกำลังมองหาอยู่ระหว่างมองหาเนี่ยเพื่อความอุ่นใจอยากมีงบประมาณเป็นทุนการศึกษาครับทั้ง3ท่านครับ
พวกเราทั้ง3คนให้
ผ่าน
ผ่านค่
ผ่านครับ
ครับ
ะ
ขอบคุณค่ะ
โบ๊ทลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของหนูเรื่องราวความสามารถและเรื่องราวความมุ่งมั่น ที่น้องโบ๊ทมอบให้กับกีฬาวอลเลย์บอลให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านภูมิใจในตัวของหนูมากและอยากสนับสนุนความฝันของลูกนะครับมอบงบประมาณให้กับน้องโบ๊ทใช้เป็นทุนการศึกษานะลูกนะ 20,000 บาทจาก King Power ครับ โบ๊ทลูกวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ความฝันของเราทำได้สำเร็จลูกอยากจะบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครที่สุดลูก
กับพ่อแม่แล้วก็เพื่อนครูแล้วก็คุณลุงประเสริฐค่ะ ที่ทำงานอยู่ศูนย์ควบคุมการบินสุราษฎร์ธานีค่ะ
อยากจะพูดอะไรกับท่านเหล่านั้นนะครับพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยลูกเชิญครับ
แม่น้องเฮ็ดสำเร็จแล้วเด้อ แล้วก็ขอบคุณคุณลุงประเสริฐค่ะที่จัด รายการวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลสุราษฎร์ธานีปี 2020 ค่ะทำให้หนูมีสนามแข่งเพราะว่าปีนี้หนูไม่มีสนามแข่งแล้วค่ะ หนูจะพยายามทำให้เต็มที่ค่ะ หนูจะติดทีมชาติให้ได้ค่ะ
เอาใจช่วยลูกนะครับขอบคุณมากครับ โบ๊ทลูกพี่ซุปเชื่อว่าจะมีผู้ใหญ่หลายๆคนเอ็นดูและสนับสนุนหนูเพราะว่าหนูเป็นคนที่รักดีตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นกับสิ่งที่หนูรักและทุ่มเทจริงๆลูกขออวยพรเอาใจช่วยให้หนูได้ลงเรียนกีฬาที่หนูมุ่งหวังนะลูกนะและวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาซุปเปอร์เท็นครับอัจฉริยะพันจิ๋วของเรานะครับน้องโบ๊ทครับขอบคุณครับขอบคุณมากลูก เอาใจช่วยน้องนะคือเมื่อกี้ผมแอบคุยกับโค้ชอ่ะโค้ชบอกว่าก็เริ่มมีโรงเรียนกีฬาทาบทามเข้ามาแล้วเริ่มมีโรงเรียนกีฬาทาบทามเข้ามาแล้ว ท่านผู้ชมครับข่าวดีครับตอนนี้ทาง King Power จัดงาน King Power Shop and Hop Weekend Market รวมร้านค้าออนไลน์ชื่อดังกว่า 70 ร้านและสินค้าพิเศษจาก King Power ให้ช็อปมันๆและกินฟินไปกับร้านสตรีทฟู้ดชื่อดังมากมายที่สำคัญนะครับมีจุดเช็คอินให้จิบกาแฟชมดอกไม้ฤดูหนาวครับงานนี้จัดที่ King Power ศรีวารีครับเดินทางง่ายๆย่านบางนาลาดกระบังพบกันทุกวันเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มครับ
ซุปเปอร์เท็นทุกวันเสาร์ 5 โมงเย็น